ผมครับ
ไทย
ครับ
คุณทำอาชีพอะไรครับ
เป็นพนักงานบริษัทเป็นล่ามแปลภาษาญี่ปุ่นครับ
เป็นล่ามแปลภาษาญี่ปุ่น
ครับ
โอเค ทักทายคุณผู้ชมทางบ้านเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยดิฮะ
皆さんこんにちは
อ๋อ ช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์
今の時期、タイの、えーと、新年ソンクラン祭りになりますので、皆さん楽しんでください。
สงกรานต์เราก็จะสาดน้ำกัน
สงกรานต์祭りはあの水をかけてみんな楽しんでいます。
และเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้จับใครก็ได้ เอ๊ะไม่ต้องแปล
ก็ขอให้น้าเน็กมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีสาวสวยๆเยอะๆนะครับ
ครับ โอเคเอาละฮะขันที่ไทยเลือกมานะโอเคอ่ะใบนี้ไม่ใช่เอ๊ะเหลือใบนี้กับใบนี้นะใบนี้กับใบนี้จะเทออกก่อนนะมีสีแดงได้ สามพัน จัดไปเล
เย้
ย เราไปสามพัน
ขอบคุณครับเย
บาท
้
โอเค
โอ้เนี่ยอยากได้นำเด
พอ้ไหมล่ะไทย
ยังไม่พอครับ
ยังไม่พอนะเพราะนั้นของรางวัลอะไรก็ขนรางวัลเลย
คุณไทยครับ เพิ่มลุคอาเซียอาซอรับปีใหม่ไทย ด้วยสร้อยคอทองคำเส้นนี้
ยังขาดอีก
ขาดอีกยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ไม่เกินสี่สิบสาม
ไม่เกินสี่สิบสาม
ยี่สิบสามไม่เกินสี่สิบสาม
น้ำอบน้ำอบน้ำอบหนึ่งขวดครับ
น้ำอบร้อยขวด
ขวดเดียวครับ
ขวดเดียวโอเคขาดอีกยี่สิบสามไม่เกินสี่สิบสามนะน้ำอบหนึ่งขวดนะ
ครับผมเก้า
ต้องเกินยี่สิบสามไม่เกินสี่สิบสาม
ได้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 
เปิดมา สามสิบแปดไปเลย
โอ้ยน้าเน็กดีใจ
ดูดูดู
โอ้โห
อีกห้าบาทจะแตะสี่ร้อย
แม่น้าเน็ก
โอ้โห
ดีใจหลายฮับไปอยู่ที่สองหมื่นกับแปดร้อยบาท